เลยกับเวทีคอนเสิร์ต 86 ปีสุนทรีย์สุนทราภรณ์ครับ
ครับต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนอื่นคือรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับว่า
นะฮะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่า แบงค์ศรรามนะครับจะได้มาร่วมงานได้มายืนอยู่ บนเวทีคอนเสิร์ตสุนทรีสุนทราภรณ์ในครั้งนี้ครับ
โอ้ตื่นเต้นไหมไหนไหนที่พี่การเขาบอกครั้งแรกนี่คือเกรงเลยจริงป่ะ
คือตอนแรกก็ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยบรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะครับเราจะต้องมาเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็
ครับ นี่คือห้องเรียนดีๆห้องหนึ่งเลยในการร้องเพลง
ผมจะเล่าให้ฟังครับมีคนมาจับผิดนะฮะไม่ว่าจะเป็น
<laughs>
ดร.ถอยจักรนะครับผม
<laughs> นี่อาจารย์แดงอาจารย์แดง
คุณแม่จุ๊บนะครับ ป้าอืด
ครับ
นั่งแบบว่าอย่างเงี้ย
ติ๊ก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 เลย
แล้ว
ผิดนิดติ๊กเลย
ครูแดงเนี่ยก็คือแบบ
เหมือนส่งสอบ
โน้ตไหนไม่ใช่เนี่ยป้าอืดแบบครูแดง
ตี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 
ครูแดง อันนี้เขามาแค่นี้
โดนไหม
พวกผมไม่มาด้วย
ทั้งหมดที่พี่การพูดมาโดนไหม
อะไรนะครับ
ทั้งหมดที่พี่การพูดมาโดนไหมฮะ
คือตอนแรกคิดว่าจะโดนไหมเราจะโดนไหมพอขึ้นมาปุ๊บแล้วจะบอกขอไปทีละท่อนได้ไหมครับ
ไม่โดนหรอกเราเป็นเด็กดีไง
เอาอย่างนะ
ครับแต่ว่าทุกอย่างก็คือประสบการณ์ครับแล้วก็ทำให้แบงค์ได้รู้ ว่าการร้องเพลงสุนทราภรณ์เป็นแบบไหนเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับ
ครับ แตกต่างกันแค่ไหนครับระหว่างการร้องกันแค่ไหนครับ
จริงๆก็ ไม่ได้แตกต่างมากนะครับแต่ว่าแค่การร้องลิเกก็จะมีหลักการร้องที่ถูกต้องเหมือนกับเพลงสุนทราภรณ์ก็จะมีแบบ
ครับ ก็คือจะมีแบบแผนชัดเจน
ถูกต้องครับแต่ว่าก็อย่างที่ครูแดงบอกว่าการขับร้องใช่ไหมครับก็สามารถเอามาใช้กับสุนทราภรณ์ได้เหมือนกัน
ครับแล้วเคยฟังเพลงสุนทราภรณ์มาก่อนไหมแบงค์
เคยฟังครับ
เคยฟังนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้เชื่อว่าหลายคนก็รอฟังอยู่วันนี้มีเพลงอะไรมาฝากครับ
วันนี้มีเพลงดาวล้อมเดือนมาฝาก
อุ้ย อยากให้เชิญชวนแม่ๆมาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เอาเป็นร้องลิเกได้ไหม
โอ้โห
เอาสักเอื้อเอื้อหนึ่งอ่ะเอื้อหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเราก็ไม่ให้เขาคิดมาก่อนด้วยเขาต้องมาคิดสดเวที
ขอโทษพี่เพิ่งก็เพิ่งนึกได้เหมือนกัน
นะครับผม
คอนเสิร์ต 86 ปีสุนทรีสุนทราภรณ์ ศรรามขอ อ้อนแฟนแฟน ขอเชิญทุกท่าน มาควงแขน ขอฝากแฟนๆทุกท่าน เดือนพฤศจิกา มาบรรจบ เชิญทุกท่าน ไปพบ พร้อมกัน
กระเป๋าสั่นเลยนะเมื่อกี้นะ
ผมบอกสั่น
โอ้ยอยากหยิบแบงค์มาให้แล้วเนี่ย
อ๋อตกใจด้วยตัวสั่นอยากจะได้ลิเกสักท่อน
ไม่ได้ดัง
เอามาที่น้องทัศน์บ้างน้องทัศน์กิติทัศน์
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ <laughs> ครั้งแรกนะครับผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ดวงดาวดูแสงนั้นพราวพราว เด่นลอยคว้างกลางฟ้าฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้คมให้แสงเดือนเลือนไกลเจ้าทำไมคมดวงเดือน ยิ่งทำนงหรือถือว่าสงสาร ข้าไม่รักดาวกว่ารักเดือนดาวระยิบพริบตาเหมือนดังจะเย้ยว่าดวงเดือนไม่งามเหมือนหมู่ดาว เมื่อไรหนอ จันทร์จะงามข้าคอยเพราะความโศกเศร้า ข้าครวญถึงคราวคราเมื่อสองเรารักเฝ้าพนอต่อกัน เชื่อไทยจะเปรียบรักใด ชื่อ สุดจะฟื้นยามค่ำคืนนั้น จันเชิดชายคลายสวรรค์โอ้คืนนั้นยังจำมั่นว่าจำจันเป็นพยาน